สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับปาริตาพารวยอีกแล้วร้านของเรามีโปรดีๆจากแบรนด์ซีรีส์ยูมานำเสนอนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้ลูกค้าห้ามพลาดเลยเพราะว่าลูกค้าลูกค้าพลาดไปแล้วลูกค้าก็จะไม่ จะเจออีกโปรนี้ก็คือนานมากนะคะเพราะว่าตัวนี้เขามาเป็นรอบเป็นรอบนะคะใครทันก็ได้ใครไม่ทันก็อดนะคะตัวนี้ก็คือโปรกระเป๋าแบรนด์ซีรีส์ยูค่ะตัวนี้น้องทำมาในจำนวนที่จำกัดนะคะใครทันก็ได้ไปใครไม่ทันก็อดนะคะตัวนี้นะคะกระเป๋าของน้องเป็นแบบนี้ค่ะเป็นผ้าที่หนานะคะเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าหนานะคะแล้วก็ข้างในข้างในก็เป็นซับที่เป็นซับพลาสติกนะคะตัวนี้น่าจะกันน้ำได้ด้วยนะเพราะว่าน้องเขาแบบอ่า แบบข้างในเคลือบเป็นเหมือนจะพลาสติกอะที่ไม่ใช่ผ้าเหมือนผ้าทุงข้างนอกอะเป็นเคลือบสองชั้นเลยนะคะข้างข้างข้างนอกเป็นอีกแบบนึงข้างในเป็นอีกแบบนึงนะคะเนื้อผ้าก็จะต่างกันนะคะตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าใบใหญ่มากนะคะใส่เครื่องสำอางได้เยอะนะคะใครที่แบบพ็อปจัดเต็มอะพวกอ่าที่ปัดแก้มพวกอะไรต่างๆที่ลูกค้าที่แบบ ขนเครื่องสำอางเยอะๆลูกค้าคืออย่าพลาดโปรนี้เด็ดขาดนะคะเพราะกระเป๋าเขาใบใหญ่แล้วก็ใส่เครื่องสำอางได้จุมากเลยค่ะตัวนี้ตัวนี้นะคะน้องมาในแพ็กเกจที่คู่กับครีมยี่สิบกรัมนะคะครีมยี่สิบกรัมลูกค้าจะได้เป็นกระปุกล้นแบบนี้ไปในกระเป๋าแบบนี้นะคะเราจะใส่ครีมเข้าไปในกระเป๋าแบบนี้สามกระปุกนะคะเน้นย้ำว่าสามกระปุกและได้แค่เฉพาะกลางวันกลางคืนกันแดดนะคะลูกค้าไม่สามารถค้าตัวอื่นได้นะคะจะได้แค่เฉพาะกลางวันกลางคืนกันแดดเท่านั้นสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่ต้องการของแถมแล้วก็ถามอยู่ตลอดเวลาว่าซื้อครีมมีของแถมไหมซื้อครีมได้อะไรแถมบ้างนี่เลยค่ะลูกค้ารีบเลยค่ะเพราะว่านี่คือของแถมชิ้นดีและเป็นของแถมที่เป็นอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเฉพาะของแบรนด์เราที่ไม่มีใครทำเหมือนนะคะก็คือกระเป๋าซีรียูใบแดงๆแบบนี้นะคะรูปทรงอาจจะเหมือนกับท้องตลาดทั่วไปแต่โลโก้นี้มีเฉพาะซีรียูเท่านั้นค่ะใครที่ซื้อซีรียูเท่านั้นถึงจะได้โลโก้นี้และกระเป๋าใบสีแดงๆแบบนี้ไปนะคะใครที่มองแล้วว่าเออฉันต้องการครีมนะฉันกำลังตัดสินใจเลยว่าจะซื้อครีมลองเปิดใจให้ครีมชุดใหญ่ของเราดูค่ะลูกค้าก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ไปใช้ทันทีนะคะเกิดประโยชน์ได้แน่นอนนะคะตัวนี้ครีมของเราก็มีสามขนาดนะคะอาจจะแต่ที่เป็นแถมก็จะเป็นขนาดยี่สิบกรัมนะคะมีครีมกลางวันกลางคืนกันแดดลูกค้าก็จะได้เข้าไปอ่าได้ครีมเข้าไปในกระเป๋าตัวนี้แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบนี้ส่งไปให้ถึงหน้าบ้านนะคะตัวนี้ราคามาบอกถึงราคาเขาก่อน ตัวนี้ราคาปกติแล้วราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ปกติแล้วราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ลูกค้าซื้อกระเป๋าพร้อมแถมครีม วันนี้ลดทันทีให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลดทันทีให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าจะได้แถมกระเป๋าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญครีมของเรา ยี่สิบ กรัมขนาด สาม กระปุก รวมเป็น หกสิบ กรัม เน้นนะคะ รวมเป็น หกสิบ กรัม สาม กระปุก ลูกค้าใช้ต่อเนื่องได้ยาวๆเลย สามถึงสี่ เดือน สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก คุ้มโคตรโคตรปังไม่ไหวแม่ อันนี้ต้องพูดเหมือนน้องเมย่านะคะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะคะ ต้องปังไม่ไหวจริงๆ ปังไม่ไหวแม่นะคะ คือใครที่ มองแล้วว่าอุ้ยฉันอยากได้กระเป๋าจังเลย แต่แม่ฉันไม่ยังไม่อยากซื้อฉันฉันซื้อของแบรนด์ซีรีส์ยูดีกว่า เพราะว่าซื้อครีมแถมกระเป๋าเก๋ๆนะคะ บอกเลยเก๋ๆ ใครที่ชอบเก๋ๆปังไม่ไหวแม่ต้องจัดต้องรีบเลยค่ะ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดใครที่ช้าก็บอกเลยว่าคุณอดแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใครเร็วใครได้ใครช้าคนนั้นอดค่ะบอกเลยนะคะ ตัวนี้สินค้าเราพร้อมส่งนะคะ ใครที่ทักมาเร็วก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ใครที่ทักช้าก็อดไปนะคะ บอกเลยว่าเราลงของมาจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ตัวนี้ขายดีมากแล้วก็ลงปุ๊บคนจับจองปั๊บนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครช้าก็ถือว่าอดนะคะ ตัวนี้กระเป๋าของเขาแบบใหญ่แล้วก็ใช้คุ้มนะคะ ข้างในก็จะใส่ครีมเข้าไปให้แบบนี้นะคะสามกระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะส่งไปให้ลูกค้าในกระเป๋าเป็นรูปแบบแบบนี้ไปถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่อยากได้กระเป๋าแบรนด์ซีรีส์ยูนะคะ แต่ได้ครีมไปใช้ด้วยก็คือรีบเลยค่ะ อย่าช้านะคะ ปริตาพร้อมจัดส่งค่ะ ทัก Facebook มาได้เลย หรือติดต่อทางช่องแชทของปริตามาได้เลยนะคะ ใครที่ สนใจทัก inbox มาหรือโทรมาเดี๋ยวปริตาลงไว้ให้นะคะ ใครที่ไม่เก่งเฟซปริตาคลิปนี้ปริตาจะเอาไปลงใน YouTube ด้วยใครที่ไม่เก่งเฟซไม่เก่งไอ้นี่ก็โทรสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเบอร์โทรได้เลยเดี๋ยวปริตาจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ใครที่ชอบแล้วเห็นแล้วว่ามันคุ้มรีบเลยจ้ารีบมาเลยจ้า